สวัสดีค่ะ สอบถามกันเข้ามาเยอะนะคะว่า คนที่เคยเป็นโควิดแล้วนะ สามารถทานโปรตีนได้ไหม และคุณแม่ที่คลอดน้องแล้วสามารถทานโปรตีนได้ไหมนะคะวันนี้ดี้จะมาอธิบายนะคะว่าสามารถทานได้เลยนะ เพราะว่าคนที่เป็นโควิดมาแล้วนะ บอกเลยว่าระบบภายในรวน ระบบภายในไม่เป็นปกติแบบที่เราเคยเป็นนะ สังเกตง่ายๆเลยว่าทำอะไรก็เหนื่อยง่าย อะไรที่เคยยกได้แบบหนักๆ ตอนนี้ทำไม่ได้แล้ว ยกไม่ได้แล้ว ยกได้แต่แบบจะหมดแรงไว หายใจเนี่ย หายใจก็จะหายใจยากขึ้นนะ ตรงนี้นะคะ ระบบภายในเราไม่เหมือนเดิมแล้วนะ ทานโปรตีนเข้าไปเขาจะเข้าไปช่วยดูแลแล้วก็ซ่อมแซมระบบภายในและก็เซลล์ต่างๆนะคะ ส่วนคุณแม่หลังคลอดที่ให้นมน้องสามารถทานได้ไหม บอกได้เช่นกันว่าโปรตีนคือสิ่งที่ร่างกายเราต้องการอยู่แล้วนะ สามารถทานโปรตีนได้เลยค่ะทุกคนค่ะ เพราะว่าโปรตีนตัวนี้เป็นโปรตีนจากพืชนะ ทานยังไงเข้าไปเนี่ยก็ไม่อ้วนด้วย เพราะว่าเป็นโปรตีนจากพืชนะ โปรตีนจากพืชตัวนี้นะคะ จะเข้าไปช่วยซ่อมแซมส่วนที่สึกหรอ อย่าลืมนะทุกคน เป็นคุณแม่ต้องทานอาหารที่ดีมีประโยชน์ เพื่อที่จะได้เอาสารอาหารเหล่านี้ไปผลิตน้ำนมและผลิตออกมาให้ลูกได้ทานนะ ฉะนั้นแนะนำว่าให้ทานโปรตีน เพราะโปรตีนน่ะคือจะมีสารสกัดที่ค่อนข้างครบอยู่แล้ว ไม่ว่าจะเป็นผักบอกเลยว่าโปรตีนแอลดี ตัวนี้นะคะ ทดแทนคือถ้ากินผักต้องกินถึง 5 จานนะทุกคน ถามตัวเองว่าทานไหวไหมนะ ซึ่งตัวนี้ค่ะจะเป็นตัวช่วยดีๆ แล้วก็สะดวกในการทานด้วยนะ ฉะนั้นตอบคำถามนะคะว่าคนที่เป็นโควิดหรือคนที่เป็นโควิดอยู่ตอนนี้ทานโปรตีนได้ไหม คุณแม่หลังคลอดทานโปรตีนได้ไหมในระหว่างที่ให้นมน้อง ตอบเลยว่าสามารถทานได้ค่ะ ดีซะยิ่งกว่าได้ดูแลสุขภาพร่างกายด้วย ไปแล้วค่ะวันนี้ บ๊ายบายค่ะ